ลูกหัวอีหาเนี่ยมากุยจะสุด
ว่ามันคนแบบฉันบอกแต่ความจริงตัวค่ะ
ค่ะ
บอกอย่างที่ดูนี่นี่เป็นคนขี้อวดดิ
มันก็เป็นคนขี้อวดคือกันนะคะ
อวดร่ำอวดรวยกันกลับมาบ้านมาสองสิแต่ไปหาทุ่มพวกเบาซ้ำน้อย
โอ้ยประวัติจะทุ่มผู้บ่าวซ้ำน้อยพ่อมันนะมันใส่โคตรพ่อโคตรแม่มันอยากจนว่าเล่นเออไปสิ
งานลูกกันหัวฝรั่งมันกลับมาพ่อมือ
เดี๋ยว
อันนี้เห็นหยังนี่ค่ะ
ระบบน้ำเขาเสียค่ะ นางก็ลูกค้าใจเย็นๆนะคะ
อันควรจะให้สัญญาณกันเลยค่ะเพราะว่านักเรียนมันก็เสดิร์ดเนาะ
โอ้ค่ะ นางเนาะค่ะเนาะโอ้ย ลูกค้ากระไดกระดาษสองตัวกว่าได้ขายยังคุยอยู่
อันนี้มันมีประโยชน์อยู่ประค่ะ
อันนี้มีประโยชน์ค่ะแนวกันน้ำเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อยู่นิ่งๆนะคะผู้หญิงจะสาหัว
อ๋อว่ามันเหากูรุดแล้วบอก
เขาสาไปนั่นเขาคุยกันไปนะ
เว้ยมันคือล้นจากแต่
มันไม่รับไปขี้โม่มาไม่จี
โอ้ยดีแล้วค่ะเอาแนวทงน้ำลายมาไว้ให้
แถวผมจังไหน แนวตรงน้ำเสื้อมุกตัวอีสาน
โอ้ย
คุณลูกค้า
น้ำเสื้อแม่ยังจีบ่แม่นอสุจิ
คุณลูกค้าคะ
จ้า
สาหัวก่อนเด้อ
จ้าอาสาหัวเลยค่ะ
รักษาหัว
เบ้ากับเบ้าเท่านอก
ค่ะแล้วค่อยสาเนาะ
โอ้เรื่องที่นูนี่กับข่อยนี่บ่ถือขาดกันจ้าเม็ด ข่อยซัก อวดลำอวดด้วยไรกระดาษ
มันก็หิวแห้งเป็น
ไปเอาเด็กหน่อยมาพ่วงจังสันจังซีสักมือหนึ่งขันหัวฝรั่งมันจับได้มันสิรู้สึกโต
เย้ จงอางมันคือหิวค่ะแขก ฮะ ฮะ
เจ็บผิดตัว
ยังค่ะ
ผิดตัว
ว้าว อันลูกค้า
ค่ะ
อัน
ใช่แล้วฉันจะบอกคือพาสือไปอีกบอกค่ะ
ลูกค้าคะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นให้เตอร์อเนกประสงค์ ขาหัวก็ได้ เรียนค่ะ
ให้โตเขาผลิตให้เตยเขาผลิตแชมพูสาผมบอกมาใหม่
เปลี่ยนขวดไหมค่ะ
จากว่ากดไม่เนาะกับว่าเอามาให้ตั้งที่แรกนี่แหละ
อัน
มันก็ว่าถือไอ้พอด
เออ
กูยิบผิดกูเปล่า
อันซิ่วซิ่วนะคะฉันมาอยู่
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะยังเอาดูค่ะลูกค้าค่ะ
คือได้กินบักนาวอยู่ใส
เอาขึ้นไปกินบักเน่า ฮะ
อันนี้กระสาผมได้ถือขาโกบ
มันเป็น สั้นให้อเนกประสงค์ค่ะ ขาหัวได้ล่างจานก็ดีนะคะ
สะอาดหมดจดครบ อันตอนหยิบใส่หัวมันมี
อันลูกค้าคะ อันกินก็คือง่วถึงน้ำเนี่ยค่ะ
ลูกค้าผู้นี้สงสัยว่าบ่ค่อยอาบน้ำ
ค่ะ
บอกกับบอกกับบอกอย่างนี้รู้ต่อซะ
เออเด็กพี่
มันตาสร้างก็ยังเด็กโก
บ่
มันมาร้านนี้จะเสียบ่
บ่เคยมาจากที่ยา
มันสิมาแม่มันอย่างมันอวดร่ำอวดรวยซื่อๆ จริงๆ แล้วมันบ่ค่อยใส่เงินเด้
บ่
กูมาแต่งหน้าอยู่แป๊บนึง อุ้ย เดี๋ยวผัวฝรั่งกูสิบ่
มา มาเข้าร้านธรรมดา
เออ ขอลองล่ะ
สร้างมัน
เฮ้ย ผัวฉันก็นอนโดดไฮสู้
หัวฉันแม่ค่ะ
เป็นค่ะฉันมา
ผัวผู้นี้แหม บอกยากให้เนาะ
ใส่บ่ไม่อย่างที่ดูนี่บันทองจะมีสร้างมันหลายอวดทางอวดนี่อวด
เออ
เอา อุ้ยป้า
อีฉันเป็นเมียฝรั่ง